ถ้าพูดถึงรถยนต์อเนกประสงค์หรือ SUV ที่กำลังมาแรงในตลาดไทยตอนนี้หนึ่งในรุ่นที่หลายคนจับตามองก็คือ Ford Territory รถ SUV ที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและขุมพลังที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกลสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่มีความสปอร์ตหรูหราและขับสนุกวันนี้เราจะพามารีวิวเจาะลึก Ford Territory กันแบบทุกซอกทุกมุมไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะการขับขี่และราคาจำหน่าย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Ford Territory รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเส้นสายที่ทันสมัยและมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบโครเมียมที่ออกแบบให้ดูล้ำสมัย รับกับไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ที่ให้ความสว่างคมชัดและเสริมบุคลิกให้รถดูพรีเมียมยิ่งขึ้น ด้านล่างมีไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความหรูหราในเวลาเดียวกัน ฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนที่เน้นความแข็งแกร่ง เสริมลุคให้รถดูบึกบึนมากขึ้น ด้านข้างของตัวรถเน้นความสปอร์ตด้วยเส้นสายที่พาดยาวจากด้านหน้าไปถึงด้านหลัง มือจับประตูเป็นโครเมียมและกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ 18-19 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยทำให้ตัวรถดูมีพลังและมั่นคงขึ้น พื้นที่ใต้ท้องรถสูงกำลังดีเหมาะสำหรับขับทั้งในเมืองและนอกเมือง หลังคามีราวแร็กที่รองรับการบรรทุกสัมภาระเพิ่ม เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางไกลหรือท่องเที่ยวแบบครอบครัว ด้านท้ายของ Ford Territory มีดีไซน์ที่กว้างและทันสมัยไฟท้าย LED ทรงยาวเชื่อมต่อกันแบบ Horizon Tail Lamp ทำให้รถดูหรูหราและมีเอกลักษณ์ ฝากระโปรงท้ายเป็นแบบไฟฟ้าที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบ Kick Sensor แค่เตะเท้าใต้กันชนก็สามารถเปิดประตูหลังได้ง่ายๆเหมาะสำหรับเวลาถือของหรือช้อปปิ้งแล้วมือไม่ว่าง เข้ามาดูภายในกันบ้างห้องโดยสารของ Territory ถูกออกแบบมาให้กว้างขวางและหรูหรา วัสดุภายในใช้โทนสีแบบพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง นุ่มสบายนั่งได้นานไม่เมื่อยเบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบดันหลังไฟฟ้า ส่วนเบาะผู้โดยสารด้านหลังก็มีพื้นที่กว้าง รองรับผู้ใหญ่นั่งได้อย่างสบาย พื้นที่วางขาเยอะและยังสามารถปรับเอนได้เพิ่มความผ่อนคลาย บริเวณคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้สะดวกระบบเสียงจากลำโพงคุณภาพสูงให้เสียงใสคมชัด รองรับทั้งการดูหนังฟังเพลง หรือใช้งานนำทางหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงผลชัดเจนและปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามต้องการ Ford Territory ยังมาพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาได้ และมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วย เพิ่มความสะดวกสบายให้ทุกที่นั่ง นอกจากนี้ยังมีซันรูฟแบบพาโนรามิกที่เปิดกว้างเต็มตาให้บรรยากาศโปร่งโล่งและหรูหรา เหมาะสำหรับคนที่ชอบการเดินทางที่ผ่อนคลายและอยากให้ผู้โดยสารทุกคนได้สัมผัสบรรยากาศจากภายนอก ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Ford Territory ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร 4 สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ 160 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดราว 248 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ DCT 7 สปีดขับเคลื่อนล้อหน้าการตอบสนองของเครื่องยนต์จัดว่าไหลลื่น อัตราเร่งดีและเกียร์เปลี่ยนได้อย่างนุ่มนวลทำให้การขับในเมืองคล่องตัวและเมื่อต้องวิ่งทางไกลก็ยังมีพลังเหลือเฟือ ระบบกันสะเทือนของ Territory ถูกเซตมาให้ขับสบายดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีถนนขรุขระก็เอาอยู่การควบคุมพวงมาลัยมีความแม่นยำและเบาสบายเวลาใช้ความเร็วต่ำ แต่ก็ยังมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดโหมดปกติหรือโหมดสปอร์ต เรื่องความปลอดภัยก็ถือเป็นจุดแข็งของ Ford Territory มาพร้อมเทคโนโลยี Company Pilot 360 ที่รวมเอาฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับหลายอย่าง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ที่สามารถปรับความเร็วตามรถคันหน้าได้ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนและกล้องมองรอบคัน 360 องศาทำให้มั่นใจได้ในทุกเส้นทาง มาถึงเรื่องราคากันบ้าง Ford Territory เปิดตัวในไทยด้วยราคาที่แข่งขันได้มาก โดยมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเริ่มต้นประมาณ 1.2 ล้านบาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราว 1.4 ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยห้องโดยสารกว้างขวาง และระบบความปลอดภัยเต็มคัน สรุปแล้ว Ford Territory ถือว่าเป็น SUV ที่ครบเครื่องทั้งเรื่องดีไซน์ ความสบายสมรรถนะและความปลอดภัย